พี่โอ
ซึ่งเป็นคำในเช่น ไม่มีมารยาท คือเราก็จะทำยังไงก็ได้ที่ให้
ให้ใบ
ใบซึ่งเดี๋ยวแบ่งกันนะครับ คือว่า โอกับฟลุกจะอยู่กันคนละทีม เอ้ยเราจะเป็นคนใบ้กันมีทีมละสองทีม ทีมละสองคำ เล่นเลยดีกว่า ได้ละ
อ่าโอเค
นะ
อ่าพี่เฟรน
อันนี้เป็นของรางวัลเป็นอะไรครับ
อ่ะ รางวัลทีมชนะได้ตุ๊กตาหมีครับ
ตุ๊กตา
หมีหมีตัวเล็กๆทีมแพ้ได้มาม่าครับ มาม่าส้มเขียวนะโอเคอ่ะทีมทีมทีมพี่โอเนี่ยเราจะให้น้องฟุกจับ
พี่ชอบ พี่ชอบมาม่า
แปดคนครับแปดคน
แปดคน
แปดคนเอาขึ้นมาแปด หนึ่ง เท่าไหร่แล้ว อ่าอันนี้อันนี้ทีมพี่โอนะครับ
ครับนี่ทีมฟลุกนะครับสองสามสี่ ห้าอุ้ยโทษ
เอฟ สิบแปด ใครประกาศขึ้นมาเลยนะครับ เอฟ สิบแปดเอฟ
หกเจ็ดโอ้ยโอ้ยโทษครับโอ้ยโอ้ยโทษครับ
สิบแปดนะครับ
อย่าละ
ดี เจ็ด ครับ
แปดครับฟลุกถามว่าไปยังไง
เอา เอฟ ห้า ครับ เอาไม่มีใครขึ้นมาเลยเหรอครับ เอฟ สิบหก ครับ
ขึ้นมาเลยครับคนไหนนะครับขึ้นมาเล่นเกมกันนะครับ
ขึ้นมาเลยครับ อี สิบห้า ครับ อี สิบห้า ซี เจ็ด ซี เจ็ด ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยว ดี สี่ ครับ ดี สี่
ขึ้นมาได้เลยครับ
ซี ห้า ครับ ซี ห้า
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับทางนี้นะครับ
ก่อน ไหนหนึ่งดี
อันนี้ทีมใครครับ
ทีมพี่โอครับทีมพี่โออ้าวเมื่อกี้ประกาศไม่มีคนเลยเหรอครับ
ทีมโออยู่
เอาไล่ใหม่นะครับ เอฟ สิบแปด ดี สี่ ซี ห้า ซี เจ็ด ครับ อี สิบห้า เอฟ ห้า เอฟ สิบหก ดี เจ็ด ครบไหมครับถ้าไม่ครบเราจะจับใหม่แล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครบครับอ่ะทีม ทีม ทีมพี่โอนะไอ้ทีมน้องฟุ๊ก
ต่อไปทีมฟุก
เอฟ เก้า โอ้ย ดี ห้า ครับ ดี ห้า
อุ๊บอีกแป๊บหนึ่งอุ๊บอีกแป๊บหนึ่งเราเบาไฟนี้ลงได้ไหมครับ
เอ สอง ครับ
เขากลัวมองพี่โอไม่เห็นนะครับ
B บี สิบ ครับ บี สิบ เอา ซี หนึ่ง ครับไอ้ ซี สิบแปด ไม่ใช่ไม่ใช่ ซี หนึ่ง นะครับ ซี สิบแปด